สายดูดสิบสองเมตร สวนปาล์มห้าไร่ ต้นปาล์มประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบต้น ใส่สปริงเกอร์ต้นละ สองอัน สามอันบ้าง กับปั๊ม สองใบพัด
<laughs> มาแล้วครับ ปั๊มสี่แรงของเราเดินทางกลับจากไร่
โอ้โหเล่นแบบนี้เลย
กลับไร่เรา ภารกิจวันนี้ เติมน้ำให้กับมะพร้าวต้นสักเรียบร้อย ที่น่าพอใจ ปั๊มจากอาจารย์บิ๊กจ๊อดน้ำเงินการเกษตรนะครับขอบคุณหลายเลย สะดวกสบาย ขอบคุณมากครับ อ่า
เอาแล้วมันจะได้ไกลแล้ว
ที่ปั๊มนะครับสิบสี่แรง
ไม่ได้เนาะ
ไว้ส่งสามใบพัดนะครับ ดูสี่ออกสามนะครับ เอาเบาด้วยเบาเบา เอาเบาหน่อยเบาหน่อย เบาสุดเบาสุด เบาสุดเบาสุดเบาสุดหน่อยดิเบาสุดหน่อย
เบาได้ ไอ้เนี่ย แกเชือกก็ได้หรอ
นี่นี่นี่คือเบาสุดนะครับอ่า
เบาก็ได้หรอ
อ่านี่เบาสุดนะครับ เอาเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งขึ้นหน่อย
เนี่ยมันเริ่มเกี่ยวมันเริ่มลงแล้ว
นะ อันนี้เบาสุดไปก่อน
นะ
อันนี้เบาสุด
เรา ตายไว้ปล่อยก่อนนะ ตายเนี้ยตายดูแบบหัวกะโหลกอ่ะ ไม่ใช่ เอาในน้ำพูนก็แล้วน่ะ เอาน้ำมันลงก็มีพูนอ่ะ
เอาเร่งเร่งเร่งแฮมเร่งเร่งเร่งหน่อยดิ
น้ำพูนจะลงเอาสายมาทุบ โอ้ น้ำจะพูนนั่นนะ เอาเอายังเอาสายเอาสายส่วนเพชร
เร่งหน่อยหนึ่งเร่งหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาสายส่วนก่อน
เนี่ยก็ดับก่อนก็ได้ดับก่อนก็ได้
ดับก่อนก็ได้
ดับก่อนก็ได้ดับก่อน
ดับแล้วเอาแล้ว ดับเลยดับเลยดับเลยสายยางมามีต้องเอาสายยางมามัดแหมหลวง
ดับก่อนดับก่อน จะต่อหรือว่าจะ เนี่ยเอาท่อมาแล้วเนี่ย ท่อมาแล้วเนี่ย
สองเหรอ
เนี่ยสามนิ้วไง
ถามแล้วลงได้ไงมันจะจอยกันได้ไง
ก็ก็ตรงนั้นก็มีหางไหลไง
อะไรอ๋อ
ขอเอาสายนี่มาถึงไหม
มาถึง
อันนี้ก็ได้
นี่มา ใจเย็นๆ
รัดไม้
อันนี้สายสั้น
น้ำไปลงสายที่หัว ก็เอาน้ำอยู่เหรอ
เออ
อร่อย
ต่อนี่เลย ต้องถอดไอ้หัวนี่ออกก่อน เออตัวอะไรวะ แกตัวน้อยอ่ะ เอ๊ะจะเอาเนี้ย อันนี้ต้องเผาอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
เผาลนออก มันใส่ได้ก้าเพราะมันมีมันใส่ตัวนี้แล้วลูก
มันใส่มาแล้ว
อ๋อเข้าได้อยู่
ไม่ใช่
ลงเข้าแล้วก็มาเข้าเข้าไว้
นี่คือแรงดันน้ำนะครับปลูกมะพร้าว ตรงนี้คือ ท้ายนาเลยนะครับ ห่างจาก ปั๊มนะครับ ของอาจารย์บิ๊กจ๊อดนะครับ สีน้ำเงินการเกษตรนะครับ ซึ่งส่งมาถึงนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ อันนี้เราต้องหลีวาไว้นะครับ เพราะว่าแรงน้ำมันจะแรงมาก ประมาณนี้เลยนะครับ เราต้องหลีวาไว้ นะครับ ก็ ปั๊มที่ใช้ก็คือปั๊มสามใบพัดนะครับ เป็นอ่าดูดสี่นิ้วนะครับ ออกสามนิ้วนะครับ แล้วก็จากแหล่งน้ำมาถึงสุดไร่ตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ รอบๆ เพราะน้ำแรงมากครับ ขอบคุณอาจารย์บิ๊กจ๊อดมาก นะครับ น้ำแรงมากนะครับ ก็เมื่อกี้ระเบิดไปหลายจุดเลย นะฮะ มะพร้าวรอน้ำ ตอนนี้ได้น้ำแล้วนะครับ ก็ สำหรับเครื่องยนต์ก็ใช้เครื่อง ดีเซลนะครับ สิบสี่แรง ปั๊มสามใบพัด อาจารย์บิ๊กจ๊อดเขาจัดมาให้นะครับ work มาก น้ำแรงมาก นะครับ happy เลยครับ อย่างนี้มะพร้าวผม ได้น้ำละ ไม่ตายละอย่างนี้ แรงจัดพัดเข้าป่าไปเลย โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้เปิดซะเต็มที่เลยนะครับ น้ำท่วมนะครับ งั้นก็ ขอบคุณอาจารย์บิ๊กจ๊อดนะครับ น้ำเงินการเกษตรสำหรับ เครื่องจักรการเกษตรดีๆนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับผม ขอบคุณมากครับ